สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกตอนเย็นๆครับ มาอยู่ใกล้ลำธารของป่าโคกครับพี่น้องครับมีสมุนไพรหลายอย่างครับอยู่ในมื้อนี้ครับ มาเบิงมื้อนี้สิพามาเบิง สมุนไพรป่าครับพี่น้องครับหรือว่า มาเบิงกระชายป่าครับ มีแต่สมุนไพรครับพี่น้องครับ กระชายป่าครับพี่น้องพุทธะ กระชายป่าครับเต็มเลยครับ นี่กระชายป่าครับ เต็มเลยครับ อันนี้กระทือปลาครับอันนี้ฮะ กระทือปลา ครับมาเบิ่งอีกครับ ระวังหนามเด้อมือกล่องเด้อ กระทือปลาครับ นี่มีแต่กระชายป่าครับนี่พี่น้อง กระชายป่าครับเต็มเลยครับ กระชายป่าครับพี่ดา กระชายป่าครับ ครับ สิพาคุณให้เบิ่งครับกระชายป่าครับ กล้วยไม้ก็สวยๆพี่น้องมาดูล่ะ มันกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งสวยครับ กระชายครับ เดี๋ยวสิขุดกระชายป่าให้เบิ่งครับ ดินเริ่มแห้งแล้วครับเดือนตุลาแล้วครับ ดินป่าโคกเริ่มแห้งครับขุดยาก กระชายป่าครับพี่น้อง มาดูล่ะมาใกล้ๆแล้วครับ กระชายป่าครับ หัวเขาขาดก็มีครับเพียงรากเขาขาด หัวหอมนะครับ กินอันเดียวกับกระชายเลยครับพี่น้องครับ กินแบบเดียวกันกับกระชายบ้านเลยครับแต่ เขากระทำอาหารได้ เส้นเดียวกันกับกระชายบ้านนะครับพี่น้องครับกระชายป่าครับ พี่น้องครับ ใส่หัวสดของเขานี่ครับ ร่วมกันกับตัวนั้น หญ้าขันมอนครับพี่น้องครับ ยาขันมอนตัว เมีย ยาขันมอนตัวผู้ครับพี่น้องครับ ต้มกับหัวกระชายป่านี่ครับ เป็นยาบำรุง กำลังครับบำรุงกำหนัดครับพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงกำหนัดด้วยครับพี่น้องครับ ต้นไม้กวดนะครับหรือว่าต้นหญ้าขัดมอนครับพี่น้องครับ นี่ตัวผู้ตัวเมียใช้ได้เบิดครับ ต้มร่วมกันกับกระชายป่าครับ มาเบิ่งหัวเขาหอมพี่น้องครับ ไอ้หัวแตกออกเด้อ คุณให้เบิ่งครับ กระชายป่าครับพี่น้องครับ ใส่หัวสดดองเหล่าก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่หัวสดดองเหล่าก็ได้ครับ เป็นยาสู้กำลัง เป็นยาแก้กระษัย เป็นเป็นยาช่วยขับลมพี่น้องครับขับลมในกระเพาะอาหารครับพี่น้องครับ รากสดนี่ครับ ทุบพอหยาบๆครับ ต้มน้ำดื่มครับ ผสมกับน้ำผึ้งน้ำน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งครับพี่น้อง ดื่มก้อนอาหารครับ จะทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยครับ เป็นยา เฮ็ดให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยครับพี่น้องครับ ต้มรวมกันกับอัน น้ำผึ้งครับพี่น้องครับ รากกระชายป่าครับ ตากแห้งครับ ต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาบำบัดโรคกระเพาะอาหารครับพี่น้อง เป็นยาบำรุงหัวใจครับ กระชายป่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ หอม หอมเป็นยาคือหอมคือกระชายบ้านแล้วครับ กินอันเดียวกันเลยครับแต่กินอ่อนกว่ากระชายบ้านครับกระชายป่าครับ กินข้าวหอมแบบเดียวกันเลยแต่ กระชายป่าสีอ่อนกว่าครับ เป็นอาหารอาหารได้เหมือนกันครับ และก็เป็นสมุนไพรปะสมุนไพรพร้อมครับพี่น้องครับ โอ้เหงื่อออกครับพี่น้องครับฮ้อน พาเข้าป่าตอนแรงๆครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามารู้จัก กระชายป่าครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ